บ่เชื่ออย่าลบลู่นะครับ สำหรับปีนี้ ดวงชะตาของนักร้องสาว มี เอฟ ซี นะครับเพิ่นได้เว้าไว้เด้ว่าตกปีคอขาดนะครับ มื้อนี้นะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีได้ เข้าไป ไหว้ครูบาอาจารย์ของเพิ่นนะครับเพิ่นเลยได้โพสต์ข้อความเนาะครับเนาะเพิ่นว่าแบบนี้ครับครูบาอาจารย์บูชาไว้ในหัว อาจารย์สมุนไพรผูกแขนเอิ้นขวัญเอาลูก ให้พรลูก ขอบคุณ อาจารย์ที่เชื่อมั่นในตัวลูกศิษย์คนนี้เสมอ นะครับ นี่ก็คือล่าสุดที่เพิ่นได้ไปหา ครูบาอาจารย์ คนเฮาเฮ็ดหยัง อย่าเสียลืมครับครูบาอาจารย์ หรือว่ามีปัญหาหยัง คนเฮาสิมักถึง คิดถึงนะครับ พ่อแม่เสมอล่ะครับ เพิ่นคือผู้ที่ให้กำลังใจเฮาตลอดครับ สิดีบ่ดี จั่งใดก็ตาม พ่อแม่เฮาคือคนที่ฮักเฮาครับจั่งใดก็บ่ถิ่มแน่นอนนะครับ แล้วก็ หลังจากที่โพสต์มานะครับ มี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้เข้ามา คอมเมนต์นะครับ เพิ่นบอกว่านาสิตกชะตาข้อขาดนะ อายุสามสิบห้าเข้าสามสิบหกผ่านพ้นวันเกิดนาสิดีขึ้นถ้าอายุเหมือนที่ข้าวานะ มันทำบุญเยอะๆแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ต่อว่า อันนี้จริงค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของชีวิต ดวงชะตา ฟ้าลิขิตให้เป็น อายุสามสิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดนี่น่าจะตกชะตาข้อขาด ตอนเราอายุสามสิบห้าตกงานอยู่เมืองนอก ตอนที่เราอายุสี่สิบเจ็ดผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ผ่านมันมาได้ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับชีวิตตัวเฮาเองว่าสิใช้ชีวิตแบบใด ปีหน้าเราก็ตกคนข้อขาด แต่พยายามทำบุญสวดมนต์ เพื่อเอาไว้หลายๆ ให้ร้ายกลายเป็นดี นะครับ หรือก็สิให้มันเบาลงนั่นเอง ตำราโบราณนี่ เพิ่นก็บอกว่าบางคนก็พยายามเช็คนะครับมันเป็น เรื่องจริง บ่เชื่อ แล้วก็บ่ลบหลู่ เพื่อเตือนสติเฮ็ดให้เราบ่ประมาท นี่คือสิ่งที่ ต้องระมัดระวังเนาะครับเนาะคนเฮานี่ ดวงชะตาชีวิตมันบ่คือกันดอก มันมีขึ้นมีลง นะครับ แล้วสำคัญ ถ้าเฮาเฮ็ดดี มันก็ได้ดี ถ้าเฮาเฮ็ดบ่ดี มันก็ได้บ่ดี ผลกระทบมันมาหลายครับ บ่ต้องไปหาว่าศาสนาศาสตร์หยังเลยครับ ปัจจุบัน มันเห็นได้ครับว่า กรรมซุมื้อนี้มันเร็ว มันทันตาครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฮ็ดหยังเฮาอย่าประมาท อย่าเหลิง เฮ็ดดีไว้ครับ พยายามทำคุณงามความดี อย่าสไปประมาทกับชีวิต ทุกคนซุมื้อนี้บ่ครับ มีแต่ประมาททั้งนั้นล่ะ ดิ้นรนนะครับ แม่นสิหยังก็ตามครับ คิดไปโลดซุคนมันบ่มีพ้นดอกความตาย คิดไว้นำแน่ สิดีสิรวย สิจนสิหยังก็ตาม มันก็ต้องตายนะครับ ผมผู้เว้านี่ผมก็ตายคือกัน แต่ว่าผู้ใดสิเก่งกว่ากันคือการเตรียมตัวนะครับ เฮาเฮ็ดให้มันมีสติตนตัวครับ อันนี้บ่แม่นพระเด้อครับ อันนี้คือเว้าแบบให้ทุกคนนะเฮาระมัดระวังไว้ครับ เฮ็ดหยังนะครับ พยายามคิดดี พูดดีแล้วก็ทำดีไว้ครับ มันสิซอยหนุนนำเฮาดอกครับ ไปพ้อแต่แนวดีๆ บางอย่างการคบเพื่อนคบหยังเนี่ย มันเกี่ยวนะครับ หลายๆสิ่งหลายอย่างประกอบกัน บางคนก็นิยมชมชอบให้เฮาไปเฮ็ดในสิ่งผิด ยุกันก็มี มันบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่า ยุหมู่ไปเฮ็ดแนวบ่ดี สนับสนุนกันเกรียวกราว โอ้ มีความสุขสนุกสนาน พอจั่งซั้นมันแม่นครับ พอเกิดปัญหาผู้ใดครับ เฮารับผิดชอบคนเดียวเต็มๆครับ หมู่พวกบ่ได้มารับนำดอกครับ หมู่พวกไว้ไส เงียบครับ บ่เงียบก็บ่ได้ เสนอตัวก็บ่ได้ว่าข้อยสนับสนุน มันออกตัวจั่งซั้นบ่ได้ครับ พอสังคมนะครับ มันมองว่าสิ่งไหนผิดได้ถูก เขาเบิ่งนะครับ บ่ได้นิยมชมชอบสิ่งที่คนทำผิดครับ นี่แหละครับ เฮ็ดหยังก็ตามมันต้องเป็นอุทาหรณ์ให้เฮาใช้ชีวิตอย่าประมาท หลายๆคนก็มองว่าบ่เคยเกิดอิหยังแบบนี้กับชีวิตตัวเจ้าของ เพราะฉะนั้นเฮาก็ระวังไว้นะครับว่าหาสิ่งแบบนี้มันเข้ามายั่วยวนใจตัวเจ้าของนี่ เฮาห้ามได้บ่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดกับมัน ยิ่งบางเทื่อเฮาไปกับหมู่กับพวกนี่ เอาหมู่พวกยุ เออ มึงสิเก่งบ่จั่งซั้นจั่งซี้ มาท้ากันอีก นั่นล่ะครับ พอไปแล้วมันติดหลง มันหลงบาดนี้ มันติด เฮ็ดจั่งใดครับบาดนี้ ออกบ่ได้เกิดปัญหา เออ มันเป็นจั่งซั้นครับ อย่าจะคิดว่าตัวเจ้าของใจแข็งแกร่ง สิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งยั่วยวนครับ เฮาต้องตัดแต่ทีแรกเลย ถ้าไปเว้าแบบจั่งซี้บ่ ยาวครับ ไปเลยล่ะ เอาบ่กลับพุ่นล่ะครับ นี่แหละครับ อุทาหรณ์มันเฮ็ดให้เห็น มันแตกแยกมันน่าสงสารครับ เด็กน้อยนะครับ สุคนนี่ ถามว่ากิเลสมันมีบ่มันก็มีล่ะครับ ผู้ใดสิสามารถควบคุมมันได้ สิเอามันอยู่ ผู้นั้นล่ะครับจั่งสิถือว่าตัวเจ้าของเก่ง สามารถเอาชนะใจตัวเองได้ครับ สิ่งยั่วยวนนี่มัน มันล่อ ล่อใจเฮาเด้ครับ แห่งสิ่งสวยๆงามๆหรือว่าสิ่งหล่อๆนี่ มัน พอมันเห็นแล้วมัน มันตำตาต้องใจคักเด้ มันพยายามมีแต่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้มาไขว่คว้าอยู่กับตัวเจ้าของ ถ้าผู้ใดติดกับดักมัน ก็เป็นแบบนี้แหละครับ พยายามเฮ็ดบุญไว้หลายๆครับ บางทีชีวิตเฮาขึ้นสูงสุดแล้ว มันตกลงมาต่ำสุด เวลาคนเฮามันรับบ่ได้นี่ มันหนักหนาเอาการอยู่เด้ครับ พอความทุกข์มัน มันเข้ามาแทรกในตัวบัดนี้ มันคิดหยังบ่ออกเถอะเด้ มันคิดไปทั่วทีปทั่วแดนแล้วครับ มันคือมันหมดอาลัยตายอยากนี่ มันบ่อยากเฮ็ดหยัง สุดท้าย มันมีทางออกที่บ่ดีครับ หันไปเฮ็ดสิ่งบ่ดี นี่คือบ่อยากให้มันเกิดขึ้นครับ เพราะฉะนั้นอุทาหรณ์เฮามีแล้ว ไผก็ตามครับ หลายๆคนนี่ล่ะ เฮาก็แค่ต้องระมัดระวังครับ เฮ็ดหยังคิดใช้สติ ให้มันรอบคอบกว่านี้ครับ